ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะก็ได้ลงพื้นที่ในการติดตามและประเมินสถานการณ์น้ำหลังมีฝนตกในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะยืนยันอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้ขณะที่สำนักงานชลประทานที่ 17 นราธิวาสได้เร่งพร่องน้ำระบายลงทะเลอ่าวไทยค่ะ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสลงพื้นที่ติดตามประเมินสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอตากใบณท่อระบายน้ำปลายคลองลานเรือนแพหมู่ที่ 3 บ้านใหญ่ตำบลพร่อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสหลังมีฝนตกลงมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าจากการประเมินสถานการณ์น้ำล่าสุดยังคงอยู่ในเกณฑ์ควบคุมได้โดยสำนักงานชลประทานที่ 17 นราธิวาสได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำและเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำในจุดต่างๆเพื่อพร่องน้ำและเตรียมรองรับน้ำที่จะเข้ามาใหม่ป้องกันน้ำจากลำคลองที่ไหลลงสู่พื้นที่การเกษตรของประชาชนประกอบกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็ได้มีการรายงานว่าจังหวัดนราธิวาสนั้นมีปริมาณน้ำฝนประมาณ100 มิลลิเมตรเศษถือว่ายังไม่กระทบกับประชาชนมากนักแต่ก็ไม่ประมาทไม่ได้ค่ะ
ด้านนายเฉลิมชัยตรีนรินทร์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 17 นราธิวาสกล่าวว่าขณะนี้ได้เตรียมรับมือกับสถานการณ์ฝนที่ตกลงมาอย่างเต็มที่ทั้งการพร่องน้ำตามระบบของชลประทานด้วยการติดตั้งเครื่องสูบน้ำตามแผนที่วางไว้เพื่อระบายน้ำลงทะเลอ่าวไทยให้มากที่สุดหลังมีการคาดการณ์ฝนจะตกลงมาโดยได้สูบน้ำและพร่องน้ำไปแล้วกว่า 50% ครับจากนั้นคณะได้ลงพื้นที่ไปยังเขื่อนชลประทานบ้านมูโนะตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกติดตามการก่อสร้างโครงการปรับปรุงพนังกั้นน้ำแม่น้ำโกลกและเฝ้าระวังจุดที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำล้นด้วยการเสริมกระสอบทรายกั้นน้ำ ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนอย่ารื้อหรือทำลายกระสอบทรายกั้นน้ำและขอให้ช่วยการดูแลอย่าให้เกิดความเสียหายเพราะสิ่งนี้จะช่วยบรรเทาผลกระทบไม่ให้น้ำล้นเข้าไปอย่างพื้นที่ของชุมชนครับ
จากนั้นได้เดินทางต่อไปยังบริเวณท่อระบายน้ำแห่งที่ 3 บ้านยักษ์กลางหมู่ที่ 11 ตำบลลำพู อำเภอเมืองนราธิวาส ซึ่งสำนักงานชลประทานที่ 17 ได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ขนาด 8 นิ้วจำนวน 2 เครื่อง และเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ขนาด 14 นิ้วจำนวน 2 เครื่อง เพื่อเร่งระบายน้ำออกจากศูนย์ราชการและลำคลองต่างๆในพื้นที่เขตอำเภอเมือง อย่างไรก็ตามระดับน้ำท่าในลุ่มน้ำ 3 สายหลักของจังหวัดนราธิวาสประกอบด้วยลุ่มน้ำสายบุรี ลุ่มน้ำบางนารา และลุ่มน้ำโกลกยังอยู่ในระดับปกติ จึงขอให้ประชาชนและผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง ติดตามข่าวสารสภาวะอากาศและการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด หากประสบภัยต้องการความช่วยเหลือ แจ้งได้ที่หน่วยงานท้องที่ท้องถิ่นที่อยู่ใกล้บ้าน หรือโทรสายด่วนนิรภัย 1784 ค่ะ